อยู่กับ locknas นะครับ วันนี้ จะมาเกม 3DMaze2 นั่นเอง อัดเลยไหมฮือฮา <laughs> ซึ่งตอนนี้ก็ที่เปลี่ยนโปรแกรมมาครับ ก็เป็น Scroll Pro ครับเวอร์ชั่นแท้แดงเถื่อนนะครับ ก็ จะอัดได้เกิน3 นาทีแล้วต้องไปตัดต่อ เพิ่มเสียง ซึ่งก่อนหน้านี้ได้อัดไปแล้ว นะครับ ก็แต่ว่า มันอะไรอะเป็นโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งอะ มันบั๊กนะครับ ก็คือ อัดแล้วค้าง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 เกมเดียวกันเลยแหละ เฮ้ยวันนี้มีหัวเหลี่ยมแล้วไม่เป็นไร ก็ค้างก็ค้างไปนะโอเคเนี่ยเห็นไหม มาถึงด่านนี้แล้วอะ โอเคงั้นก็ไปต่อเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชีวิตยังมีสองพรุ่งนี้เสมอครับ พี่ทูด้วยป่ะเว้ยเกี่ยวอะไรวะ เฮ้ยไปเลย นี่ หัวเหลี่ยมผจญภัยแต่นะ ซึ่งผมอาจจะ แลดูเงียบๆนะเกรงใจพี่นอนอยู่นั่นเอง ไม่เป็นไร ไปเลยไปเลยไม่มีอะไรจะพูดอะ คลิปแรกพูดไปหมดแล้วอะ โถเฮ้ยผี อุ้ยพอง หนี <laughs> ไปเลยเม็ดครับ โอเค เอาชิบหายแล้ว ไม่ดูแมปด้วยมึงโหดปะละ จำทางได้ว่ะ <laughs> เดี๋ยวดูเดี๋ยวไม่ดูแมปเลย ไม่ต้องดูแมปแล้ว จำได้หมดแล้วนี่ เล่นไปต้องหลายรอบครับโอเค จำทางได้แล้วอะ ดู นี่เห็นไหมจำทางได้ เฮ้ยเล่นไปตั้งหลายรอบมึงยังจำไม่ได้อีกเลย ไม่เป็นไรฮันเอ็นสมาโอเค หลายรอบมาก โอ้ยสอด ด่าน Minecraft โอเค ตอนนี้ก็อัดได้เยอะแยะมากมายครับไม่ต้องตัดตรงตัดต่อให้เสียเวลา การเล่นเกมผมนั่นเอง ตรงนี้ผิดแน่นอนเชื่อผมไปละนั่นพอง ผิดแน่นอนยังจะเข้ามาอีก โอเคพาไป1 1 1 1 1 1 1 1 1เราต้องใช้แล้วแผนที่ เฮ้ยหัวเหลี่ยมไปเลย เราจะตั้งชื่อมันว่าหัวเหลี่ยม จะไม่กดแผนที่เด็ดขาด ถึงแม้ว่ามันจะลำบากเพียงใด แต่ตัน ไม่จำเป็นแผนที่โถ เป็นหรอกแผนที่ไปเลยเมดครับตะลุยดินแดนเหลี่ยมของนายซะ เชี่ยพ่อง โอ้โถ อยู่ดีเดินมาให้เดินมาโดนตีนเป็นคนที่บ้าบอมาก โอเค เดินมาโดนตีน ดูเถอะครับ ไม่งั้นมันจะวนอยู่แค่นี้โอเค จำทางได้แหละ เฮ้ยเราต้องยืดเวลาคลิปสิ เจ็บทางเจ็บแทงเจ็บเทเจ็บเทียงเจ็บเทียงทางนี้ตันนั่นไงกูว่าแล้ว โอเคลงไปนี่ลงไปนี่ลงดิลง ต้องยืดเวลาคลิปแล้ว เดี๋ยวเร็วเกินโอ้ย ฝ่าแดนหมีฮี ตรงนี้มีเพชรใช่ไหมนี่มีเพชรด้วยจริงด้วย เพชรกันหยัด ถุย โอเค ไปริมที่สุดเท่าที่จะริมได้ครับเพราะว่าลิมโบ เกี่ยวเฮียอะไรลิมโบบอกไอ้ศาสตร์โอเคกูจำได้แล้วตรงนี้นี่เอง ไปดิมิสครับ หัวเหลี่ยมหัวเหลี่ยมอ้าว หัวเหลี่ยม ทางนี้วะทางนี้ชัวร์ 100% อะเชื่อผมดิ ไม่ใช่ทางนี้ เชื่อผมดิผมวางถูกตลอดแหละ เสียงเบาๆว่ะเสียงผมนี่แหละเบา ผมว่าไม่สบายอ่ะเจ็บคอด้วยช่วงนี้ อันแรกสิอันแรก อุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอผี ผิดแล้วผิดแล้ว ผมจำได้ว่าตรงนู้นมีเพชรม่วงอยู่นะจำได้อยู่ ขอไปลางๆนะ เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยเพชรม่วงเนี่ยเห็นไหม เฮ้ เคยเล่นมาแล้วมัน ไม่มีมุกจะเล่นอ่ะ แต่ก็ผิดทางว่ะผิดเหมือนเดิมด้วยตรงเนี้ยจำได้เลย ไปหาไปฆ่าผีด้วย เราเป็นโซอีสเตอร์ โซอีสโต นี่ฆ่ามัน <gasps> อะไร วะ ท่องเถอะ แม่งหายพอดีถุยมาก โอเคทางนี้แหละถูกแล้ว นี่เก็บหนัง เขาก่อนได้ต้อง100 กว่า ไม่100 กว่าดิ101เฮ้ยคลิปแม่งก็จะเร็วไปแล้ว แล้วนี่เรามาอยู่ไหนเนี่ยอยู่ใน ตุโป้ปง กาล่ากา เฮ้ยชนะแล้ว ด่านนี้ก็แลดูง่ายเนี่ย คนสร้างแมปมันสร้างด่าน 3ให้ง่ายกว่าด่าน2อ่ะ หรือว่าผมเซียนแล้วหรือไงไม่รู้ เซียนแล้วเมื่อกี้ยังเดินไปหาทางตัน โอเค อีไก่ไอสัตว์มึงจะมารีบอะไรตรงนี้ โอ้ยเจ็บคอ ไม่สบายอ่ะอากาศร้อน จะร้อนจะหนาวก็ไม่สบายได้นะ พูดเยอะอย่างเงี้ยเจ็บคอไง ซึ่งไม่เห็น locknas Talk อะแล้วเมื่อวานก็ไม่ได้อัพคลิปด้วยนะ เมื่อวานอัพคลิปปะวะอัพดิวันจันทร์อะอัพตอนดึกๆอะนะ อัพตอนดึกๆอะคงเห็นนะวันจันทร์อะว่ามีคลิปอะไรอัพอะ ก็คลิปนี้ไงโอเค ก็มามึนงงนะ แม่ง เจ็บคอว่ะ ก่อนหน้านี้ก็อัดไปแล้วนะแต่ว่าคลิปมันบั๊กไง แล้วมาอัดต่อเลยเงี้ยโอ้โหคอกูไปแล้ว แม่ แต่ทางออกก็อยู่นี่นี่เอง โอเคชนะเถอะชนะให้กูชนะเถอะ อุ้ยไปเอาเพชรก่อน ไม่ได้โลภมาก โอเค40 เม็ด จะได้ไปซื้อเดวิลเฮ้ยโอเคทางออกอยู่ทางนี้ เย่เอาชิว ชนะเลย โอเคเลเวลต่อไปนะครับก็คือ อะไรอ่ะ คือดินแดนฮัลโลวีน ฮัลโลวีน นี่ฮัลโลวีน นี่ฮัลโหล ฮัลโลวีนนี่ตรงนี้มีเพชรด้วย มีเพชร1 เม็ดด้วย เรามาดูเหตุการณ์กันนี่ซูมได้ ซูมได้โอ้มีเพชร2 อันเลย ผมว่าฐานนี้ผีน่าจะเยอะนะเนี่ยเพราะเป็น กลางคืนน่ะ โอเคเพชรก็น้อยด้วยโอเคไปเมนู เจ็บคอ โอ้ยเจ็บคอจุงเบย ดู Google มี50 เม็ดอ่ะนี่ไปดูเลย ยืดยังจะยืดเวลาคลิปเองนะมึง The and Epic นี่คือ Can of the คือไปสู้กับมันเร็ว The King Empire โหลดได้แล้ววันนี้ มันเกมไงวะ ได้ตังค์ อ่ะ ได้ตังค์พอดีโอเค ต่อกิฟกิฟ โอเค watch จะดูเร็ว ดูดิ จะดู จะดู เอามา หนูจะเอา ไม่เอาก็ได้ ออก โอเค จบคลิปกันก่อนกันเลยแล้วกัน ออกสิ อะไรวะ เย้ ผมรักพี่แจ็คที่สุดเลย อะไรวะ ในคลิปนะ เอ้ย เจ็บคอ เจ็บคอ เจ็บคอว่ะ โอเค ผมไปก่อนนะ แล้วเจอกัน แค่ locknas ออกมา จะเป็นประเด็นของคนที่มั่นใจในตัวเองเกินไปนะครับ เข้าใจแหละ โอเค เรามาดูเหม็นกันก่อน <coughs> โอ้ย โถเว้ย อะไรวะ ไนซ์ เจ็บคอว่ะ นี่รักแจ็คที่สุดเลย ผมก็เจอคุณอีกแล้ว ผมก็เจอมึงเหมือนกัน โอเคนะครับ ก็จบคลิปกันก่อนแล้วกัน กดเลย